เบรก3แล้วนะครับน้ำตากามเทพ
จ้า
EP 7นะฮะน่าจะไปถึงงานแต่งงานแหละนะถ้าจำไม่ผิดนะ
ลองดูไม่รู้ไง
น่าจะนะ เดี๋ยวลองดูเชิญชมต่อจ้ะ
มา ควรถึง <laughs> อย่าเตรียมงานนานเลย
ลำดับต่อไปนะคะ
อ่
อ่ะ
เป็นพิธีการนับ
า
ถึงจน
สินสอดค่ะ
โอเค
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมเป็นสักขีพยานกันได้เลยค่ะ
เกลียดชุด
ทำไมก็โอเค
น่าจะดูมีความสุขไงหนังลืมตัว
ขอเชิญผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวนับสินสอดได้เลยค่ะ
ไม่หมายถึงว่าชุดทำไมอ่ะ
อ๋อ
โอ้ตายจริง
เดี๋ยว
แต่ว่าเจ้าสาวเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าถูกเก็บมาเลี้ยงนี่นา และแบบเนี้ย
ก็สบายสวยเนาะ
สุนัขที่ไหนจะมาเป็นผู้ใหญ่ให้ละจ๊ะ
โอ้โห พูดกลางงานเลยเนาะ
ก็สุนัขแก่ๆตัวนี้ไง
เออ ชลี่คงแบบในใจเนาะแบบ
ฉันจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวให้
กูไม่น่าต้องพูดเลยอ่ะ
เพราะฉันเลี้ยงอารยามาตั้งแต่เด็ก อารยาก็เป็นเหมือนหลานแท้ๆของฉันคนหนึ่ง
คำที่พอถ่ายรูปรวมอ่ะทุกคนจะคิดว่าปุกกี้เป็นผีที่โผล่ในรูปแบบชัตเตอร์อ่ะ
เออ
เพราะว่าชุดปุกกี้ชุดไทยมันเป็นแบบไทยแบบเต็มแบบ
ลายไปอ่ะสบายก็ลายเออ
เต็มแบบว่าไม่นะคือเหมือนมันเป็นมุกถ้าจำได้อันเนี้ยอีกน้องอีกเขียน
อ่า
เจ็บนะคะคุณชาวี
เหมือนมันจะเป็นมุกว่า ชลลี่มันใส่ชุดเหมือนแบบ
โทษที แหวนมันเล็กไปหน่อยเลยใส่
เพื่อมาทำลายงานนะให้มันดูแบบว่าไอ้ข
อ่า
ของที่มันเข้า
ำๆแทน
เออ
กันไม่ได้
เหมือนชุดนางนบอ่ะ
มาฝืนให้มันอยู่ด้วยกันมันก็เจ็บแบบนี้
อันนี้ชาบีโกด เกลียดอันเนี้ย เกลียดท่ามาก
คุณชาวี คุณตั้งใจที่จะเปรียบเปรยประชดประชันอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ย
พอเมื่อคืนตอนก่อน
ใช
เปล่านี่
นั้นเขาตกลงกันว่าเป็น
่ นางโกรธ
ฉันก็ไม่ได้ทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรเธอสักหน่อย
เพื่อนแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นอารยาก็จะงงว่าแบบอ้าว
เพราะว่ามันไม่รู้ว่า
ก็ตกลงกันแล้วทำไม
ไม่รู้ว่าอะไรแบบมันเป็น
เข้าใจผิด
นะไปห้องหญิงย่านะ
ทีแรกที่บอกว่าแบบทุกคนก็คงจะไปงานกันหมดนึกว่างานจะจัดในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้งานเช้า
อ๋อ
เอาไพโรจน์
ไม่งั้นก็มาค้นตอนกลางคืนไหมที่เขาไปงานกลางคืนอ่ะ อันนั้นตัวสั้นหรือเสื้อใหญ่
<coughs> เรื่องที่ฉันบอกว่าฉันไม่ได้เป็นเกย์ จริงๆแล้ว
ตั้งใจเหรอเนาะ
ฉันก็ไม่ได้เป็นเกย์จริงๆนั่นแหละ
ไม่ได้ตั้งใจหรอก
ฉันไม่อยากให้นายเข้าใจผิด
คือชุดใส่ปกติแหละก็
ผมก็ไม่ได้สงสัยอะไรเรื่องนั้นอยู่แล้วนี่คะ
อ้าวเหรอ แต่โจงกระเบนปกติเขาจะใส่แค่คลุมเข่า
คือที่ผมเข้ามาในห้องคุณหญิงย่านี่
อันนี้คลุมตะตุ่มนะ
คือผม
คุณโจ๊กรักนะ
เข้ามาดูประตูฮะประตูตู้ว่ามันเป็นอะไรตู้
อันนี้ห้องหญิงแม่ถูกไหม
นายนี่แมนจริงๆเลยนะ
ห้องไม่
ทำเป็นทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ห้องหญิงย่า
เอามาย่าเหรอไหนบอกจะไปแม่ก่อน
ใช่ปะใช่
เดี๋ยวฉันต้องเอายาไปให้คุณหญิงย่าก่อน
เพราะนางต้องมาห้องหญิงย่าไง
เดี๋ยวฉันต้องไปละ
เพราะว่า
ฮะ
หมอแม่จะเข้าห้องหญิงย่าแม่ไม่ได้อยู่แล้ว มาแม่วะ
ยาอยู่นี่
ตู้
นี่ยา
ฮะ จะซ่อมต่อฮะ
แต่นะ
ฮะ
ไพโรจน์
ฮะ
ฝากปิดประตูตู้เซฟด้วยนะ ถ้าขโมยเดินผ่านมาเจอเข้าแย่เลย ฉันไปละ
ฮะ
อ๋อไอ้นั่นไง
ไพโรจน์
ฮะ
นายชอบดูบอลหรือเปล่า
อะไร
เดรี่ไง
ก็ดูบ้างอะฮะตามภาษาผู้ชายทั่วไป
จำได้ไหม คราวที่แล้วที่มันเป็น teaser
งั้นไปดูบ้านฉันไหมล่ะ
อ๋อ
บ้านฉันมีทีวี72นิ้ว คมชัด จัดเต็มทุกแมตช์
ห้องผมก็มีทีวีฮะ
ไปละ
มาอีก
อืม
ไพโรจน์ แล้วนายชอบดูคอนเสิร์ตหรือเปล่า
นางแบบนางชอบไง
ไม่ใช่คอนเสิร์ตแบบที่พวกชายหญิงเขาไปดูกันนะ
เออ
คอนเสิร์ตที่พวกเพื่อนผู้ชายแมนๆเขาไปดูกันอะไรอย่างเงี้ยนาย
คอนเสิร์ตใครอ่ะ
สนใจหรือเปล่า
คอนเสิร์ตไหนเหรอผู้ชายแมนๆชวนกันไปดูอ่ะ
ไม่ค่อยอะฮะ แล้วนี่คุณหมอไม่ต้องรีบเอายาให้คุณหญิงย่า
ไมโครมั้ง
หรอ
หรือว่าบริสแลมมั้ง
หรอกเหรอฮะ
จริงด้วย
ไม่อ่ะ
ไปก่อนนะ
<laughs> ไม่ค่อยเห็น feel ผู้ชายจริงๆเขาไปดูกันเองเข้าใจแต่หมายถึงว่าแค่
ไม่เหมือนนางแค่ พูดเออเข้าใจ
ไพโรจน์แล้ว
นึกถึงไง
เข้าใจ
นายชอบเล่นฟิตเนส
ว่ามันมีคอนเสิร์ตอะไรหรอ
คุณหมอฮะ ผม
คาราบาว
มีงานต้องทำฮะ คุณหมอก็มีงานต้อง
ไม่อ่ะ
เหรอ
ทำเอาไว้เราค่อยคุยกันทีหลังดีไหมฮะ
งั้นก็ได้
แต่แบบผิดหวังหมดเนาะ
ฉันไปก่อนนะ
อันนี้เขายังไม่เทคไงว่าเขารักถูกป่ะ
ไพโรจน์
แบบอะไรกันกันหนาจะเปิดเซฟ
ระวังอย่าไปเลื่อนโดนใจกันนะ ข้างด้านใต้มีกุญแจตู้เซฟอยู่
เออ
ถ้าคนผ่านไปผ่านมาเห็นเข้าจะแย่เอานะ
เลิศ
วันนี้คนเยอะแยะฉันไปแล้ว
อ่ะควรค่าที่เสียเวลามานาน
ฮะ
อืม
ขอบคุณฮะคุณหมอ
ซึ่งแบบไม่มีรหัสใช่ไหมก็คือขายได้เลยโอ้ทองแท่งเลยเนาะ
โอ้ นี่แหละ
ปิดสิแล้วก็เอา
สมหญิง
สม
ไปก่อน
ซีเครต
อันนี้ made to order เนาะ
ไดอารี่ของคุณหญิงย่า
เป็นการต้องสั่งทำ
อ่า
วันนี้ลิขิตลูกชายฉันพาผู้หญิงมาให้ฉันรู้จักชื่อนาตยา
เออลายมือ
แม่ฉัน
ลายมือโบราณดี
ในที่สุดลิขิตก็แต่งงานกับนาตยาจนได้ฉันก็ได้แต่หวังว่าทั้งคู่จะอยู่ด้วยกันได้ตลอดรอดฝั่ง
คุณหญิงย่าเริ่มใจอ่อนกับแม่เราแล้วสินะ
ฉันไม่น่าให้ลิขิตแต่งงานกับนาตยาเลยฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อจะกำจัดนาตยาออกไป
อำนาจด้านมืด
ฮะ
ไม่สามารถวางตากับเพชรฝั่งนั้นได้เลย
เป็นไหน
สร้อยคอเพชร
หมอแมะ
อ๋อ
ผมบอกแล้วไงฮะว่าให้คุยกันวัน
โอ้ตายแล้ว
เธอเข้ามาทำอะไรในห้องฉันไพโรจน์
แต่เมื่อกี้จิกนิดนึงว่าตอนที่แบบ
เออ
อ๋อเขาคิดว่าเป็นหมอแม้เขาก็เลยแบบค่อยๆปิดเซฟอย่างนี้เหรอ
อืม
เอ๊ะ ไพโรจน์ ฉันดูหน้าตาเธอไปเรื่อยๆหน้าเธอคลับคล้ายคลับคลาใครบางคนที่ฉันเคยรู้จักมาก่อนนะ เธอเป็นลูกหลานใครหรือเปล่า
เออ
เปล่านี่ฮะผมก็เป็นแค่ลูกชาวบ้านธรรมดาฮะคุณหญิงย่าไม่น่าจะรู้จักหรอกฮะ
ใช่
อืม
เธอจะมาเป็นคนที่ฉันคิดถึงไปได้ยังไง
เพราะ
ในเมื่อคนคนนั้นน่ะ
ตายไปแล้ว
เขาไม่อยู่แล้ว
โอ้โหเสียง
คุณหญิงย่าหมายถึงใครอะฮะ
เสียงดี
เหมือนหญิงย่าต้อง
แล้วเธอจะมาถามมากมายทำไม
มาก
เหมือนต้องหยิบค้อนมาตีหัว
ตกลงเธอเข้ามาในห้องฉันทำไมไพโรจน์
มีพลังมากเลยเนาะ
อืม
คือผมวิ่งตามจับตั๊กแตนมาฮะ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ แต่ยังไงยังไง ฉันก็ดูท่าทางเธอน่ะ
ฉันเกลียด
มันน่าสงสัยอยู่นะ เอาล่ะ ต่อไปนี้ฉันจะคอยจับตาดูเธอเอาไว้ และฉันก็หวังว่า เธอคงไม่มีความลับอะไร ปกปิดฉันอยู่หรอกนะ
ไม่หรอกคะ ผมแค่เป็นแค่เด็กบ้านนอกธรรมดาผมจะไปหลอกใครได้อะฮะ คือถ้าคุณหญิงย่าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวไปก่อนนะฮะ
ไม่หรอกที่เราบอกเมื่อกี้คือ หมอแม้อะก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเขาจะมาเปิดเซฟดังนั้นจริงๆต่อให้คิดว่าเป็นหมอแม้ก็คงจะรีบรีบปิดนิดนึง
ตอนที่ ว่าจะเปิดเซฟใช่ไหม นิดนึงใช่ไหมเพราะตัวเองกำลังจะขโมยกำลัง
เอออันนี้มันดูชิลมากเลย
อยู่ อาจจะเป็นฟังเสียงว่าอยู่ใกล้อะไรอย่างงี้แต่เข้าใจที่ก้องบอก
แหม เออ
<laughs> โอเคก็ยังเล่าเรื่องอีกนะ
เอาเลยแต่ก็โอเคที่มาถึงงานแต่งแล้ว
แล้วก็เราก็ได้รู้ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ของคุณหญิงย่าใช่ไหม
ของแม่ไพลินลึกขึ้น
อ่า
ว่าหญิงย่าไม่ชอบแล้วแน่ๆเพราะว่าไม่อยากให้แต่งงานกับพ่อใช่ไหมครับอ่ะแต่ก็
ย่าไม่ชอบใช่ ครับ แต่ทำอะไรหรือเปล่าต้องติดตามต่อไป
ต้องดูว่าที่เขาบอกว่าจะกำจัดออกไปอ่ะจะกำจัดอะไรยังไงโอเค
พักสิอยากรู้แล้ว
ต่อเบรก 3รอเบรก4เบรกหน้าเดี๋ยวเจอกันจ้ะ
มา